สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเขยร้อยเอ็ดคนเก่าคนเดิมขอนำพาพี่น้องพบกับรายการ อีสานพาเฮ็ด
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับการซ่อม ตู้ เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงอเนกประสงค์นะครับ ใส่ในการร้องคาราโอเกะหรือว่าใส่ในหอประชุมก็ได้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับพี่น้องอาการของเขาที่มากคือ เปิดขึ้นนะครับ ไฟเขาอยู่แต่ว่าที่มีเสียง นะครับดังตับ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 นะครับ ตอนนี้นะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับพ่อใหญ่อ้วนก็เป็นไข้อีกรอบหนึ่งแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย ว่าจะ อากาศเปลี่ยนแปลงยามใดได้เลี่ยงเลยว่าซั่นเถาะ หนาวก็เป็นร้อนก็เป็นฝนตกก็เป็นแหมมันอิหยังกระดอกกระแดแท้ซั่นดอกตั้งแต่กี้แต่ก่อนตอนว่าท่าน ได้อายุหลายตอน ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ถึงประมาณสามสิบกว่าๆนี่กันยังว่าคือแข็งแรงคักเที่ยไข้หวัดเนี่ยว่าแม่นบ่เป็นจักเที่ยก็ว่าได้ เป็นเป็นก็บ่ได้กินยาครับเซาเอาเองเอาโลดว่าซั่นเถาะซุมื้อนี้เอะอะบ่ได้เลยครับอิหยังนิดๆหน่อยๆแน่เป็นหวัดเป็นไข้โพด จังใดก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาละบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับผมสิทดสอบให้เบิ่งว่า อาการของเขาเป็นแนวใดเนาะครับ อ้าวพี่น้องฟังเบิ่งครับ นั่นนะครับคือ เสียงก็เด้งลดขึ้นตามเสียงเลยนะครับอันนี้ก็คือเฮาก็ตัด ภาคขยายออกไปได้เลยนะครับคือว่าภาคขยายบ่มีปัญหานะครับ ปัญหาต้นตอของเขาก็สิอยู่ ในส่วนของสัญญาณที่ติป้อนเข้าอินพุตของภาคขยายนะครับเราต้อง ซ่อมย้อนกลับมาทางนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าสิเป็นตัวใดนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมจะได้ทำการถอดนะครับไฟเลี้ยงชุด ยู เอส บี นะครับหรือว่าชุดบลูทูธนั่นเองนะครับพี่น้องน่าพอผมถอดออกแล้วเป็นยังไงครับเสียงเงียบพอพี่น้อง อันนี้ก็คือชัดเจนแล้วนะครับคือว่าชุดบลูทูธนะครับมีปัญหานะครับ แต่ว่าปัญหานั้นสิเกิดจากตัวบลูทูธเสียหายเองหรือว่าไฟเลี้ยงนะครับชุดไฟเลี้ยงบลูทูธ มีปัญหาไฟบ่ปกติหรือบ่นะครับตอนนี้เฮาสิมาทำการ เช็คไฟเบิ่งซะก่อนนะครับไฟห้าโวลต์นะครับ เช็คเบิ่งว่าไฟเข้ามาแล้วก็ไฟเขานิ่งบ่เขาสวิงตามเสียงที่ดังปัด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 บ่นะครับ ถ้าเขาสวิงก็แสดงว่าไฟส่วนนี้มีปัญหานะครับถ้าเขานิ่งก็คือ สันนิษฐานนะครับฟันธงได้เลยว่าชุดบลูทูธเสียแน่นอนนะครับ ขั้นตอนการซ่อมก็คงที่ต้อง เปลี่ยนตัวใหม่นะครับเพราะว่าพวกนี้มัน ถ้าเฮาที่ว่าซ่อมไล่ตัวเสียน่ะมันบ่คุ้มนะครับเสียเวลาเปล่านะครับอะไรมีแต่ตัวกระจิตกระต้อยเนาะครับ บางครั้งมันก็แทบสิบ่มีเอาโหลดร้านอะไรเขาบ่บ่เอามาขายเอาโหลดครับอย่างเช่นพวกซีชิป ตัวน้อยๆต่างๆนี่นะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็สิเสียบเข้าไปคือเก่าก็เช็คมึงอีกรอบนึงนะครับว่าเขาเป็นจังไดนะครับ หลังจากนั้นผมก็สิได้ สั่งบอร์ด ของบลูทูธนะครับ ตัวใหม่นะครับมาใส่เข้าไปนะครับเพราะว่า ถ้าซื้อในอยู่บ้านนะครับซื้อในตัวเมืองนะครับมันก็ หลายบาทนะครับประมาณสามร้อยกว่าบาทแต่ แต่ถ้าเฮาสั่งเอานะครับก็ถ่าแหน่จักหน่อยแต่ว่า เฮาก็สิได้ราคาที่ถูกลงนะครับ โอ้ถือกว่ากันหลายเลยครับใส่อะไรอยู่กับบ้านเฮาเลยในตัวจังหวัดมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันแพงมันแพงเฮาก็ ค่าเดินทางเฮาอีกเนาะครับค่าเดินทางแล้วก็เฮาสิมาบวกค่าแรงค่าหยังอีกมันก็สิหลายบาทไปอีกนะครับมันก็สิไปค่าใช้จ่ายก็สิหลายขึ้นค่าซ่อมก็สิแพงขึ้นลูกค้าก็อาจสิรับบ่ได้ก็ได้นะครับ ทีนี้ว่าถ้าเฮาได้อะไรที่ถูกลงนะครับเฮาก็สิบ่ได้คิดนำลูกค้าหลายปานใดนะครับเอาพออยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้เฮาอยู่ได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับและนี่ก็คือชุดบลูทูธที่ผมได้สั่งมาใหม่นะครับพี่น้อง นะครับได้รีโมทมาพร้อมเลยบาดนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิทำการ นะครับเจาะใส่เข้าไปแทนของเดิมนะครับแล้วก็เดินไฟนะครับเดินไฟตามจุดเดิมของเขานะครับคือเอาไฟหาโวลต์เข้าตำแหน่งเดิมบวกลบอ่าบวกกาวให้ตรงกันนะครับ และนี่ก็คือตำแหน่งจุดที่ผมสิเจาะนะครับผมได้ทำการเอาเทปกาวนะครับไปแปะกับ ตำแหน่ง ที่ที่เจาะนะครับตำแหน่งมาจุดของ ที่ใส่บอร์ดเข้าไปนะครับไปไปไปแปะกับบอร์ดแล้วก็เอา ดินสอนะครับมาวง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 ไว้นะครับ แล้วก็ตีกรอบไว้นะครับว่า ไอ้อะไรที่เขาสิใส่เข้าไปสอดเข้าไปนะมันกว้างมันแคบส่ำใดนะครับนี่คือตำแหน่งที่ผมสิเจาะนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ ที่จริงรายละเอียดมีหลายกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับ คือมีรถแห่นะครับโอ้เสียงดังครับคือกระทือคือโคมเลยนะครับมาบัดที่นี้ผมก็เลยหยุด หยุดการสอบงานไปพักหนึ่งนะครับบาดที่นี้ รายละเอียดที่ผมคิดว่าที่ถ่ายไว้ผมก็ลืมหมดเลยบาดแต่นี้ผมก็เลย บัตรประกอบเสร็จแล้วนะครับยังจังคิดพ่อบาดนี้โอ้ยสันดอกแต่ว่ามันก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง เพียงแค่เฮา ป้อนไฟเลี้ยงนะครับเข้าไปตำแหน่งเดิมของเขานะครับเขาก็สิมี นะครับตำแหน่ง Input นะครับ Output นะครับแล้วก็สายอากาศ แล้วก็เฮาเอา Output ของชุด ยู เอส บี นะครับไปเข้ากับชุด อ่า E Equalizer นะครับของของเครื่องนะครับ แล้วเอาสาย Input นะครับจากแจ็ค อาร์ ซี เอ ด้านหลังนะครับมาเข้าตำแหน่ง Input ของ ชุด ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ต่อสายอากาศซ้ำนั่นแหละครับ บ่มีอย่างไรครับหลังจากนั้นก็ ต่อไลน์ input นะครับส่วน line input นี่ก็สิอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับ มันจะมีแจ็คกลมๆด้านหน้านะครับเป็นแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ หรือสัญญาณออกนั่นเองนะครับพี่น้องเข้ากับไปเอาสัญญาณ input นะครับเข้าตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกลัวสีเรียบร้อยก็ค่ำพอดีนะครับกลัวรถแห่เขาสีเงียบนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะได้ทดสอบเสียงให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมสัญญาณสัญญาณบลูทูธจากโทรศัพท์ครับผมใส่
แบบเป็นกันเองมาก มาริดาชอบตอนที่
คลื่น เอฟเอ็ม
ได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ของเครื่องเอานะครับพี่น้อง
ของคุณธเนศวรากนุเคราะห์ชื่อเทวดาตกสวรรค์
ตู้สวยงามเลยครับไฟระยิบระยับนะครับ เหมาะกับการร้องคาราโอเกะนะครับ
ในตอนนั้น มีใครได้ดูบ้าง
เข้าดาวปีใหม่ก็คือสิเป็นตะมวนอยู่นะครับพี่น้อง
ภาพยนตร์ ละครเรื่องนี้เนี่ย ดังมากเลยอ่ะเขาแสดงเป็นเทวดาตก
พี่น้องครับเป็นจังใดนะครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์และกดหมากกระดิ่งติดตามให้นำในเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ